K2WIN เรามีความสามารถมีประสบการณ์มีทีมงานมีความรอบรู้ พร้อมที่จะให้บริการท่าน แล้วก็พร้อมที่จะเป็นที่ปรึกษาให้ท่าน หรือแม้กระทั่ง ช่วยเขาไปแก้ปัญหา โดยที่ท่านอาจจะไม่ได้ตกลงว่าจ้างเราก็ได้นะฮะเราก็ยินดี นะฮะขอบเขตงานของเราก็จะแยกออกเป็นส่วนที่เป็น Product เราจะมีอยู่ทั้งหมด3ตัวนะฮะ3ตัวเนี่ย ตัวหลักที่เรารู้จักและก็เรามีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษเลยก็คือ Sandwich Panel นะฮะ Sandwich Panel ก็คือ หลายท่านอาจจะยังไม่รู้จัก แต่หลายท่านอาจคุ้นเคยดีแล้วล่ะก็คือ ลักษณะที่เป็น ผนังที่เป็นผิวเหล็กสองด้าน ตรงกลางเป็นฉนวน นะฮะแล้วประกบกัน ในความหมายของคำว่าแซนด์วิชนะเราก็เลยเรียก Sandwich Panel Panel ก็คือชิ้นที่เป็น ผนังหรือฝ้าหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราเรียกว่า Panel นะครับนี่แซนด์วิช นะฮะ ทีนี้คำว่าแซนด์วิชนี่แหละมันจะ สามารถนำไปใช้งานได้ หลากหลายเป็นคุณอเนกอนันต์ทีเดียว นับว่าเป็นวัสดุที่มีความ เป็นอเนกประสงค์ในตัวของมันเอง นะครับ ผมขออนุญาตเล่าประวัติสั้นๆก็คือว่าตัว Sandwich Panel เนี่ยมันถูกกำเนิดมาจาก งานที่เป็นห้องเย็น งานที่เป็นห้องเย็น คือคน ทีมงานคนไทยทีมแรกที่นำ Sandwich Panel เข้าสู่ประเทศไทยเนี่ย ก็เป็นทีม ผู้อาวุโสระดับปรมาจารย์ของวงการก็จะมี ส่วน ในนามของ ไอโซวอลบริษัทไอโซวอลก็จะมีหุ้นส่วนที่เป็นผู้ที่ สร้างในตัว Sandwich Panel เนี่ยให้เป็นที่รู้จักนะครับแล้วเราก็รู้จัก ตัวนี้มาจากงานห้องเย็น นะฮะ พอความนิยมมันเริ่มสูงขึ้น ในเรื่องของด้านห้องเย็น ก็จะมี คนที่เริ่มมีความคิดว่า Sandwich Panel เนี่ยมันสามารถเอาไปใช้อะไรได้อีกบ้าง นะฮะ เราก็พยายามศึกษาค้นหาข้อมูลรวมถึงคุณสมบัติ ในเรื่องของวัสดุต่างๆ ที่มันใช้กับ ตัวแซนด์วิชเนี่ย ว่ามันมีความเหมาะสมกับงานลักษณะอะไรบ้างนะฮะ มันก็แตกยอดออกมาเป็นงานนอกจากงานห้องเย็นแล้วมันก็จะมีงานคลีนรูม มีงานที่เกี่ยวข้องกับมาตรฐานความสะอาดต่างๆนะฮะ เราอาจจะย่อสั้นๆว่าเป็นงานที่ต้องตอบโจทย์เรื่อง GMP นะ GMP ก็คือ Good Manufacturing Practice ซึ่งเป็นมาตรฐานการ ดำเนินกิจการโรงงานภายใต้ข้อกำหนดของ กฎกระทรวงของกระทรวงสาธารณสุข นะฮะ พูดง่ายๆ สั้นๆเลยก็คือว่า ใครได้ GMP ก็สามารถไปขออย.กับ สำนักงานอาหารและยา เพื่อจะมาเป็นตัวการันตีในส่วนของการ ยืนยันของคุณภาพในเรื่องของโรงงานในการผลิตนะฮะ